ผู้ชายที่เราบ่นคิดถึงเขาก็นั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะคุณอ๊อดคีรีบูนหรือคุณรณชัยถมยาปริวัติสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับทุกท่านฮะฮะ
เห็นไหมฮะเดี๋ยวกำลังดูอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยทรงผมก็คล้ายๆเดิมนะ
พี่เปิ้ลก็ยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้ยิ่งกว่าเดิมเหรอ
สวยกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวรายการนี้ยอกันไปก็ยอกันมา
ฮะ ครับ
ไม่เพราะว่าจำได้ตอนสมัยก่อนเป็นคีรีบูนผมก็ยังอย่างเงี้ยใช่ไหมยาวๆนิดนึง
ครับครับครับใช่ใช่ครับพี่
ก็ยังคล้ายๆเดิมปัดๆยังมีเขี้ยวเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ ก็เริ่มสึกไปบ้างแล้วฮะ
ว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีเขี้ยว
เสือเขี้ยวศึก ฮะ
ค่ะ เป็นคนจะเรียกว่าอ๊อดคีรีบูนอ๊อดคีรีบูนแต่จริงๆก็มีชื่อจริงนะ
ส่วนใหญ่จะอย่างนั้นพี่ ฮะ
รณชัยถูกไหมรณชัย
รณชัยฮะ ฮะ
เป็นธรรมเนียมของรายการคิดถึงจังนะคะใครมาเราก็ต้องแบบว่าคุยถึงวัยเด็กก่อน
โอ้โห
เกิดที่ไหนอย่างไรเป็นคนจังหวัดไหน
โอ้โหนี่ล้วงสาว นะฮะ
เท้าความนิดนึง
คนจังหวัดใส
จังหวัดไสจังหวัดไหนคะ
กรุงเทพครับ
อ๋อคนกรุงเทพ
เกิดกรุงเทพเลยฮะแต่ครอบครัวญาติๆนี่ชัยภูมิ
อ๋อชัยภูมิเหรอคะ
อ่าฮะฮะ
อ๋อ
คือทางแม่นี่ชัยภูมิพี่นะฮะเพราะนั้น
แต่ว่าอยู่กรุงเทพมาโดยตลอด
อยู่กรุงเทพครับ
เรียนก็ที่กรุงเทพเหรอคะ
ที่กรุงเทพฮะ
เรียนโรงเรียนอะไรฮะตอนเด็กๆก็อยู่
ผมโรงเรียนผมใหญ่ฮะโรงเรียนวัดฮะ
โอ้เห็นไหมใหญ่จริงๆ ก็อยู่กรุงเทพตลอดเลยไม่เคยไปต่างจังหวัดไม่เคยย้ายไปไหนเลย
ครับ โอ้ ใช่พี่อยู่ตั้งแต่เล็กเลยฮะก็จะมีวัยเด็กผมเนี่ยจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือพอช่วงปิดเทอมเนี่ยแม่จะส่งไปอยู่ ต่างจังหวัดเพราะว่าเรา
ชัยภูมิเหรอคะ
ค่อนข้างซนไง
อื
นะพอส่งไปชัยภูมิครั้งแรกที่ผมไปผมจำได้นะ
ม อืม
อาหารมื้อแรกของผมผมก็เปิดหม้อปุ๊บเสร็จปุ๊บผมบอกยายชวดผมนะฮะเรียกยายชวดยาย มดขึ้นเต็มหม้อเลย
อ่า
กินไม่ได้ เขาบอกเนี่ยเขาเตรียมไว้คือของดีที่สุดแล้ว
อ่า
ไอ้พวกแกงอะไรต้มยำใส่มดอ่ะ
อ๋อเหรอ
รังไข่มดอะไรพวกนั้น
อ๋อ
อ่ะมดแดงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คนต่างจังหวัดเขาทานกันเสริมกำลัง
เขาทานกัน นั่นแหละครับ
<laughs> อืมแล้ววัยเด็กคุณอ๊อดเป็นคนไงฮะ
วัยเด็กผม
เป็นเด็กแบบไหนเป็นซนเหรอฮะ
เด็กซนพี่ซนค่อนข้างซนมากซนมาก
เหรอดูท่าทางไม่น่าซนเลยนะเป็นผู้ชายหวานๆสิ
แต่พอโตแล้วม
เปลี่ยนัเหรอ
นซอฟลงมันซอฟลงเพราะว่า
อ๋อ อ่ะ
มันเริ่มเข้าวัดมาช่วงหนึ่งไง
อ๋อเออเออ แล้วซนยังไงฮะซนขนาดไหน
โซนเซียวก็จะเป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากลุ่มซะส่วนใหญ่
อ่า
นะฮะ คือเด็กรุ่นผมเนี่ยมันต้องวิ่งไล่กระโดดเตะกระโดดถีบกันน่ะ
อื
นั่นคือวัยนั้นเพราะมันจะมีไอ้มดแดงไง
ม อืม
ใช่ไหมฮะไอ้มดแดงอุลตร้าแมนมนุษย์เขาควายยุคนั้นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเลียนแบบหน่อย
ทันไหมฮะ
ทัน
ของพี่นี่อะไร
ทันสิดิฉันจะเกิดก่อนคุณก็ต้องทัน
โอลิฟ
โอ้ย อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ
หรือว่า ป๊อปอายป๊อปอาย
มาพร้อมกันหนูน้อยบีเบอร์
อ๋อ
เออประมาณนั้นอ่ะ
ผมก็จะเป็นประมาณนั้นที่แล้วก็ วีรกรรมที่แบบ มันจำนะแล้วมันสะเทือนนะ
เออแสบขนาดไหนเออเออคือยังไงคะ
แล้วมันก็ รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีคือผมจะ เป็นหัวหน้าแก๊งที่แบบประเภทจิกขนมโรงเรียนอ่ะ
อ๋อคือไม่อยากพูดคำว่าขโมยใช่ไหม
เออเออจิกจิกวัยเด็กเรานะ
<laughs> เราไม่รู้อ่ะ
เออเออเราไม่รู้อ่ะมันด้วยวัยคะนองอ่ะเอออะไรแบบนั้นอ่ะ
เออมันก็ต้องเสียสตังค์เออ อ๋อไม่จ่ายตังค์จิกเลยแกะกินเลย
ไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะเออแกกินเลย
จับโดนจับได้ไหมคะ
ไม่เคยโดนจับฮะ
อ๋อเหรอเอาทำยังไงฮะ
นะฮะ เนียนฮะ
จริงเหรอฮะพี่ไม่เคยโดนจับได้สักครั้งหนึ่งเลยเหรอ
ไม่เคยเลย
เหรอคะ
ฮะ
โอ้โห
ก็ทำประมาณสัก3 ครั้งได้มั้งนะฮะเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยไม่ดีนะ
อ๋อ เท่เปล่ารู้สึกเท่ไหมตอนนั้น
ไม่ วัยนั้นยังไม่รู้จักว่ามันคือเท่เออมันยังไม่รู้จักประมาณป.2ป.1
ยังไม่รู้จักคำว่าเท่
ป .2
อ๋อคืออยากทานว่างั้นเถอะ
ก็อยากทานอ่ะ
อืม อืม
<laughs> นะฮะ
ค่ะแล้ววัยเด็กมีความใฝ่ฝันไหมคะ
ใฝ่ฝันเหรอพี่โอ้ฝัน
ตั้งแต่เด็กมาฝันอยากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
โอ้โอ้ใช่ใช่
เหรอคะ
ถ้า ผม ได้อ่านของไอ้นี่ฮะตระกูลไลท์อ่ะ
อืม
ฝันก็คือกับพี่ชายก็เลยทำเครื่องบิน
อ๋อ
ประกอบเครื่องบินนะตอนนั้นจำได้เนี่ยอยู่ป.2 เองนะฮะก็เอาเลื่อยฉลุ
อ๋อสอง7-8 ขวบเองเนาะอ๋อ
มาซื้อมาทำกันเองแล้วก็ดูแบบโครงร่างของเครื่องบินนะฮะแล้วก็เลื่อยประกอบปีกประกอบลำตัว
อืม
แล้วก็มอเตอร์ติด แล้วก็บินไม่ได้
อ๋อ ส่งไปประกวดไหม
โอ้ไม่ได้ส่งฮะ
เหมือนน้องหมองน้องหมองส่งไปประกวดไหม
อ่า
ไม่ได้ส่งไปประกวดแต่ว่าทำแบบเด็กๆอืม
ก็ไม่ได้ส่งประกวด ทำแบบเด็กๆฮะ
แต่ว่าฝันอยากเป็นอะไรครับอยากเป็นนักขับเครื่องบินหรืออยากเป็นอะไร
ใช่ใช่ใช่ผมอยากมากเลยแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะฮะเพราะคนรอบข้างจะมีความรู้สึกว่าห่วงเรา อย่างไอ้ที่เขาเล่นกันอะไรนะเดี๋ยวนี้นะพารามอเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
อยากเห็นแล้วแบบโหอยากนั่งมองเอากล้องส่องไกลเวลาไปอยู่ริมทะเลเนี่ยจะมองพวกเขาอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมเล่นไม่ได้อะฮะ
เออเขาคงมีความสุขดีนะ ก็คนรอบข้างเนาะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ตะกุย ตะกุยกันหมดไม่ยอมไม่ยอม
อืมแต่ว่าไม่แน่มีคนรักเยอะอืม
<laughs> นะฮะ
แล้วมีความประทับใจอะไรในวัยเด็กที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็นแรงขับเลยประทับใจมาก
ถ้าแรงขับผมเลยเนี่ย นั่นจริงๆคือการใฝ่ฝันอยากทำงานเพลง
อ๋อตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก
จริงเหรอโอ้โห
ตั้งแต่ป.5แล้วพี่ป .5 ป.5
โอ้โห
แล้ว
แสดงว่ารู้อนาคตตัวเองเหรอเนี่ย
ไม่รู้พี่
ไม่แซวแซว
ไม่รู้คือเผอิญญาติผมเนี่ย น้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มน้าเนี่ยเขาจะประกอบอาชีพทางด้าน คนดนตรี
อ๋อมีญาติญาติอยู่แล้ว
น้าผู้ชายเล่นกีตาร์น้าผู้ชายคนหนึ่งเล่นกลองตีแจ๊สนี่สุดยอดเลย
อืม
นะฮะน้าอีกท่านหนึ่งขับรถบรรทุกนะ ขณะขับรถบรรทุกนะแต่เป่าเมาส์ออร์แกนนี่
อ๋อเพราะเหรอฮะ
โอ้โหอายเลยอ่ะเขาต่อเสียงเบสตุกตักปุ๊บคนเดียวเหมือนเล่นหลายๆคนแบบเราก็
อ๋อ
ก็ประทับใจนาๆเรามาโดยตลอด
อื ม
นะฮะจากนั้นเราก็เลยหันมาชอบดนตรี แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งมันมีวงก็คือวงชาตรีเนี่ย
อืมอืม
นะฮะยุคนั้น Impossible ก่อนฮะ Impossible เพลงไทยเพราะดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆเมื่อก่อนผมชอบลูกทุ่ง
อืม อืม อืม
ยังไม่มาสตริงเลยฮะพอมาฟัง Impossible มาฟังวงชาตรีก็ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแนวแล้ว
อ
แล้วเห็นเขาแต่งเองอะไรเองอย่างเงี้ยพี่ก็มีความรู้สึกว่าเราอยาก
ืม โอ้ตอนนั้นกี่ขวบเองอะปห้าก็โอ้ยไม่ยังไม่10เลย7-8
ป .5
ขวบเอง
ได้มั้ง
เนอะ
ได้ป่ะพี่ป .5 ได้นะ
ได้ประมาณนั้นนะประมาณนั้นใช่ใช่
เนาะ
ใช่แสดงว่ามีแววมาเลยนะคะ
ป.5 นี่10 ขวบแล้ว11 10 11 10 11 10 11 ฮะ
ปห้าเออประมาณนั้นนะประมาณ 10 ขวบ11 ขวบเออใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวฉันหลงเออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละเพราะแสดงแล้วไปประกวดไหมร้องเพลงให้โรงเรียนอะไรอย่างนี้ไหมคะมีไหม
มีอยู่ครั้งหนึ่ง อย่างในโรงเรียนเนี่ยเขาค้นพบแหมเพชรเม็ดงาม
อืม
เพชรเม็ดงามโดยการที่สมัยก่อนการสอนของครูคือจะให้อ่านทีละคนไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครูก็ บางทีอาจจะไม่ สอนแล้วเหนื่อย อ่ะ แถวนี้ นายสมชายอ่านคนแรกแล้วอ่านไปถึงบทนี้อีกคนอ่านต่อไปแล้วมันอ่านไอ้นั่นไงฮะร้อยกรอง
อ
ใช่ไหมพอถึงอ๊อดคีรีบูนในยุคนั้น
ืม
นายรณชัยเนี่ย
อ๋อนาย เด็กชายรณชัย
แล้วก็อยุธยายศลมแล้วมาเราก็ร้องแบบ
อ๋อเป็นร้องเลยเหรอคะ
ร้อง
โอ
ก็แต่ละค้นต้องร้องนะฮะ แล้วผมร้องได้โอเคโหตอนนี้เตะตาสินะฮะก็เลยนัดเลยเอ้ย อ๊อดมานี่ <laughs> นายรณชัยมานี่ทุกกลางวันนี่แล้วก็ตอนเย็นจะพาผมซ้อมพวกทำนองสนอ
อืม
นะฮะแล้วผมก็ไม่ชอบไงเพราะผมเป็นเด็กเกเรผมเด็กเซียวไง
อืมอืมอืมเป็นเด็กซนเด็กซน
เด็กซน
อ่า
แล้วมาโอ้โหร้องอย่างนี้แล้วแบบเพื่อนได้ยินนี่แบบอายเลยนะเนี่ย
เออ
<laughs> รู้สึกไม่เท่นะใช่ไหม
อ๋อ
เวลาไปซ้อมทีต้องแอบแอบเพื่อนไป แต่นี่นะฮะครูเขาชอบน้ำเสียงเขาชอบเขาบอกที่เลือกเธอเพราะว่าเขาชอบน้ำเสียง
อืม โอ้แสดงว่านี่น้ำเสียงนี่โดดเด่นตั้งแต่เด็กๆเลย
ก็เนี่ยฮะก็เลยเป็นตัวแทนของเรียนไปอ่านทำนองสนอ
อ๋อไปอ่านแล้วไปมีไปประกวดมีอะไรไหมคะ
นะ ประกวดด้วยพี่ประกวดด้วยเนี่ยฮะก็
อืม ได้ไหมคะได้รางวัลไหม
ตกฮะเพราะว่าด้วยความที่เราไม่อยากไง
<laughs> ตกเหรอตก
ไอ้โครงสี่สุภาพต้องร้องแบบนี้นะ กาบยานีต้องร้องอีกแบบนี้
อืมอืมอืม
ผมก็ร้องมั่ว
อ๋อ
<laughs> มันไปร้องสับกัน มันก็ตก
อ๋อ แล้วครูว่าไง
ครูก็บอกโหกูเสียใจจริงๆเลย
ผิดหวัง
<laughs> เธอน่าจะได้น้ำเสียงเธอเด่นกว่าคนอื่นเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ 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 อ่า ค่ะแล้วตอนเด็กๆตอนเด็กๆนี่เรามีใครที่เราประทับใจเป็นพิเศษนะในเรื่องของเพลง
ในเรื่องของเพลงถ้าตั้งแต่ Impossible Isn't มานะฮะ
อ๋ออีซึนด้วยเหรอ
Isn't ด้วย Isn't ด้วยฮะ
คะพี่โต๊ะเนี่ยนะ
พี่โตฮะสิ่งหนึ่งที่พ่อให้มา
อ๋อ
อะไรเงี้ยยุคนั้นก็คือคำว่าลูกผู้ชายโอ้โหเพลงแบบนี้นะ
เหรอ นี่เพลงของวสันต์เหรอคะ
ใช่ฮะ
วสันต์โชติกุลเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เหรอ
ฮะแล้วมันเป็นแบบแนวโฟล์กไงพี่
อ๋อเป็น folk song
เรา เสียงแบบอะคูสติกเราชอบแล้วก็พอมาถึงยุคชาตรีเนี่ยค่อนข้างยิ่งชัดเจนตรงที่ว่าชาตรีเขาจะทำเพลงเอง
อืม
แต่งเองอะไรเองอย่างเงี้ยนะก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาเก่งอ่ะ ก็เลยเอาเขาเป็นไอดอลของเรา
อืม อืมยุคนั้นเพลงอะไรฮะของคุณของวงชาตรี
แล้วเราก็ ชาตรีตอนนั้น พี่ไปเรียนที่ไหนมานะ
พี่ไปเรียน <laughs> พี่ไปเรียนเหรอ อ๋อไอ้ลอนดอนลอนดอนใช่ไหม
ใช่ป่ะอังกฤษใช่ไหม
อ๋อ เออเออเออ
ต้องจากเธอไกล
อ๋อ
เพื่อไป
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ลอนดอน อย่าทำแสงงอน
เออ
เมื่อตอนพี่ไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เพลงฟังง่ายเพราะดี
ฟังง่ายๆเออ
เมโลดี้หวานๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ชอบ แล้วก็พยายามเอาเขาเป็นไอดอลเรานะฮะแล้วก็เราก็พยายาม
อืม
เขาทำอะไรได้เราก็จะทำให้ได้อย่างนั้นทุกอย่าง
โอ้โหนี่ขนาดยังวัยเด็ก
ชนิดที่ว่า